DoiMaiDoi คลิปนี้อยู่กับเกม LORDNINE Infinite Class ในคลิปนี้เดี๋ยวดอยจะพาไปดูนะครับว่าบอสในเกมนี้มันมีกี่แบบ การตีบอสในแต่ละตัวเนี่ยเราตีแล้วเราได้อะไรนะครับ รวมไปถึงถึงแม้ว่าคุณจะเป็นสายฟรี คุณก็สามารถมาตีบอสเพื่อรับรางวัลต่างๆ มากมายแบบไม่จำกัดได้ เดี๋ยวคลิปนี้ดอยจะพาไปดูทั้งหมดนะครับว่าวิธีการตีบอสแต่ละตัวเนี่ยมันตียังไงได้บ้าง ให้เราได้ของรางวัลถึงแม้ว่าเราจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยแล้วก็ damage สู้คนอื่นไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ไปดูข้อมูลในคลิปนี้ได้เลยครับ แนะนำเว็บไซต์เติมเกมสุดคุ้ม EasyCard จดทะเบียนในรูปแบบห้างหุ้นส่วนจำกัดถูกต้อง เติมถูกสะดวกปลอดภัย มีเกมให้เลือกเยอะสามารถเติมเกมได้มากมายหลายเกม ใช้บริการได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นการเติมอัตโนมัติผ่านเว็บไซต์ easycard.co.th หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook EasyCard Top Up รวมไปถึงสามารถแชทไลน์ไปสอบถามแล้วก็เติมเงินได้ที่ @easycard.game หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมเติมเกมต้องเติมกับ EasyCard เติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัย 100% สำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดบอร์ดเกมออนไลน์แต่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ แล้วก็ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้ วันนี้ดอยขอเสนอ UgPhone บริการเช่าจอมือถือผ่านระบบคลาวด์ซึ่งเพื่อนๆสามารถเปิดบอร์ดได้หลายเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Night Crow หรือว่าโยกัง และเกมอื่นๆอีกมากมาย ส่วนแพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือแพ็กเกจ GVIP ซึ่งมันจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาทเท่านั้น แต่เราจะได้สเปคที่ดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอป UgPhone ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ มีส่วนลดให้ด้วยอย่าลืมไปตามกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับบอสในเกมนี้ก่อนนะครับว่ามันมีบอสแบบไหนบ้าง เริ่มต้นเรามาพูดถึงบอสตัวหนึ่งที่ทุกๆคนน่าจะได้ตีเยอะที่สุดนั่นก็คือบอสโลกนะครับ บอสโลกคือบอสที่เกิดตามเวลาแน่นอนวันละ 2 รอบนะครับ ตอนนี้ใน patch นี้จะมีทั้งหมด 3 ตัว นั่นก็คือลาตันเลเวล60 พาโตเลเวล85 แล้วก็เนด้าเลเวล105 นะครับ ซึ่งทั้ง 3 ตัวเนี่ยมันจะเกิดเวลาเดียวกันก็คือเกิดเวลา 10 โมงจนถึง 11 โมง แล้วก็ 1 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่ม นั่นแปลว่าทั้ง 3 ตัวเนี่ยเรามีเวลาตีแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ โดยส่วนมากเนี่ยก็จะตีตัวลาตันตายแน่ๆนะครับ ในส่วนของเซิร์ฟซานดิเอโก9ที่ผมเล่นอยู่ก็จะตีได้ 2 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็คือลาตันกับพาโต ในส่วนต่อไปนะครับจะมีบอสอีกหนึ่งประเภท ผมจะเรียกว่าบอส map บอส map เนี่ยมันก็คือบอสต่างๆ ที่อยู่ในเมนูบอสที่เราเห็นตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีเวลาเกิดที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวเวนาตัสเลเวล60เนี่ยก็จะเกิดหลังตาย 10 ชั่วโมงวีโอเลนเลเวล65 ก็จะเกิดหลังตาย 10 ชั่วโมงเช่นกัน ในส่วนของเอโก้เลเวล70 จะเกิดหลังตาย 21 ชั่วโมง หรือจะเป็นบอสที่มีเวลาเกิดแน่นอนอย่างซาฟิรัสเลเวล 80 ก็จะเกิดวันอาทิตย์เวลา 4 โมงเย็นกับวันอังคารเวลา 10 โมงครึ่งนะครับบอส map ถ้าสังเกตง่ายๆก็คือมันจะมีแต่เวลาเกิดแต่มันไม่มีเวลาหายไปนะ ส่วนบอสโลกเนี่ยมันจะมีเวลาเกิด แล้วก็ถ้าเราตีไม่ตายมันก็จะหายไปตามเวลาที่มันกำหนด อีกหนึ่งวิธีสังเกตอีกหนึ่งจุดสังเกตก็คือบอสโลกจะเป็นชื่อสีม่วงบอส map จะเป็นชื่อสีแดง ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับแบบที่ 3 ก็คือ monster ลือชื่อ หรือว่าเราจะเรียกกันง่ายๆว่า mini boss นะครับ mini boss เนี่ยมันก็จะมีเกือบๆทุก map เลยนะครับ ถ้าเราสังเกตใน minimap นะครับมันจะเป็นรูปโล่คล้ายๆสามเหลี่ยม แล้วถ้าเราเอาไปชี้เนี่ยมันจะเป็นชื่อสีส้มนะครับ ถ้าจะแยกให้ชัดเจนนะครับให้เราดูทางด้านขวา ตัวที่เป็นรูปโล่สีแดงๆเนี่ยคือบอส map ตัวที่เป็นโล่สีส้มๆก็คือ mini boss หรือว่ามอนลือชื่อนั่นเอง ในส่วนของมอนลือชื่อเนี่ยมันจะเกิดจุดเดิมทุกๆ 10 นาทีหลังตาย ทีนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าบอสทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ 3 แบบนะครับ แบบแรกก็คือบอสโลกที่เกิดเป็นเวลาแล้วก็หายไปเป็นเวลา แบบที่ 2 ก็คือบอส map นะครับที่เกิดเป็นเวลาหลังจากตาย แล้วก็อย่างที่3นะครับก็คือ mini boss หรือว่ามอนลือชื่อที่เกิดเป็นเวลา 10 นาทีหลังตายเช่นกัน เริ่มต้นเรามาดูที่บอสประเภทแรกนะครับ นั่นก็คือบอสโลกชื่อสีม่วงนะครับ พอถึงเวลาที่บอสโลกเกิดนะครับ จะมีไอคอนสีม่วงๆข้าง minimap ให้เราสามารถ warp ไปที่บอสตัวนั้นๆได้เลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้บอสโลกมีทั้งหมด 3 ตัว เรามีเวลาในการจัดการทั้ง 3 ตัวภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ไหนจะตีได้กี่ตัวนะครับ การเตรียมตัวเบื้องต้นให้เพื่อนๆกินยาให้เรียบร้อย รวมไปถึงเตรียมยาเลือดมาให้เพียงพอ ยาที่ควรจะกินนะครับ หลักๆก็คือน้ำมันล่าบอสตัวสีแดงๆ รวมไปถึงหินลับมีดต่างๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นสายเวทก็กินหินลับมีดพลังเวท รวมไปถึงถ้าเพื่อนๆมีหินลับมีดประเภทอื่นแล้วอยากจะใช้ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันที่บวก critical หรือว่าอันที่บวกแม่น อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับก็คือขาไก่ลมควันที่จะทำให้เราลด damage ที่ได้รับจากบอสลง รวมไปถึงอาหารชุดสเต็กจากเดียนนะครับ ก็จะทำให้เราโจมตีบอสได้แรงขึ้นด้วยนะครับ สำหรับคนที่ควรจะกินยา buff แบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ก็คือคนที่ติดอันดับบอสแน่ๆนะครับ หรือว่ามีหวังมีลุ้นที่จะติด top 20 ที่เราจะได้กล่องของรางวัลเพิ่มเติมจากบอส ในส่วนของสายฟรีสายเติมน้อยที่ไม่ติดบอสแน่ๆ ไม่มีโอกาสได้ damage top 20 เนี่ย ก็แค่ทำยังไงก็ได้ให้โจมตีบอสแล้วเราไม่ตายนะครับ จริงๆการตีบอสโลกเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะ skill ของบอสโลกมันก็พอหลบได้ไม่ได้เร็วขนาดที่เราจะมองไม่ทัน เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องโฟกัสหน่อยสำหรับสายตีไกลเนี่ยถือว่าเล่นได้ง่ายมากๆ โจมตีบอสโดยที่หลบ skill ได้ทุก skill นะครับ ส่วนสายตีใกล้ก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนิดนึง การนับ damage บอสของเกมนี้นะครับจะถูก reset ทุกๆ 30 วินาที นั่นแปลว่าถ้าเราไม่ได้ตีบอส 30 วินาที คะแนน damage ของเราจะถูก reset แล้วเริ่มนับใหม่นะครับ เช่นเดียวกันกับสายฟรีสายเติมน้อยที่มาตีบอสแต่ไม่ได้หวังจะติด top damage วิธีการตีก็คือเราจำเป็นจะต้องอยู่ใกล้ๆบอสแล้วก็โจมตีบอส 30 วินาทีก่อนบอสตายนั่นเองนะครับ ข้อมูลนี้เกิดจากการสอบถามเพื่อนๆภายในกิลด์นะ อันนี้ยังไม่ได้ test เองว่าถ้าเราตีแล้วเรายืนเฉยๆใกล้ๆบอสโดยที่ไม่โจมตีอีกเลยเนี่ยเราจะได้กล่องไหม แต่ว่าเท่าที่หลายๆคน test มาก็คือมันจะถูก reset ทุกๆ 30 วินาที วิธีการง่ายๆก็คือถ้าจะเอาแค่กล่องไม่เน้น damage ก็มาโจมตีบอสตอนบอสใกล้ตาย แต่ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนเคยลองวิธีอื่นแล้ว เช่นโจมตีแค่ครั้งเดียวแล้วก็ยืนอยู่ข้างๆบอสไปเรื่อยๆแล้วได้ของเหมือนกันก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ หลังจากบอสโลกตายทุกคนจะได้ของรางวัลเหมือนกัน 1 อย่าง นั่นก็คือกล่องระดับ 3 กล่องสีเขียวนะครับ ส่วน top damage 1-3 จะได้อีกกล่องหนึ่งเพิ่มเติมก็คือกล่องระดับ 1 กล่องสีม่วง ในส่วนของ damage อันดับที่ 4 ถึงอันดับที่ 20 ก็จะได้เพิ่มเติมอีก 1 กล่อง นั่นก็คือกล่องระดับ 2 กล่องสีฟ้า ซึ่งแน่นอนของรางวัลในแต่ละกล่องเนี่ยมันก็แตกต่างกัน ยิ่งกล่องระดับสูงก็จะยิ่งได้ของรางวัลที่ดีขึ้นแล้วก็เยอะขึ้น ยิ่งบอสระดับสูงเราก็ยิ่งได้ของรางวัลที่ดีขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น กล่องบอสตัวแรกนะครับ กล่องลาตันระดับ 3 ก็จะได้ตัวหินเขียวประมาณ 600ถึง1,000 แต่ถ้าเป็นกล่องพาโตระดับ 3 ก็จะมีโอกาสได้หินเขียว 800ถึง1,200 โดยที่กล่องพวกนี้ก็จะมีของรางวัลราคาแพงหลาย ๆ อย่างนะครับ อย่างเช่นในกล่องพาโตระดับ 2 แล้วก็ระดับ 3 เนี่ยจะมีตัว Tag Ability หรือว่าแท็กทักษะพรสวรรค์แห่งเซเคต้าที่หลาย ๆ คนต้องการ ในช่วงแรก ๆ นะครับ ที่ยังไม่มีเซิร์ฟไหนตีบอสตัว 2 ตายเนี่ย คนในเซิร์ฟผมได้เปิดกล่องแล้วก็ได้มา แล้วก็ขายไปในตลาด Next Market ราคาประมาณ 5,500 บาทนะครับ แต่ตอนนี้นะวันที่อัดคลิปราคามันลงมาอยู่ที่1,000กว่าบาทแล้ว นอกจากนั้นนะครับมันก็ยังมีของอื่นๆมากมายที่เป็นของที่ค่อนข้างดีนะ ใครดวงดีก็เปิดได้ของดีไป นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเราเข้ามาดูในหน้าผลงานหรือว่า achievement การที่เรามาตีบอสโลก เราจะได้ของรางวัลเพิ่มเติม นั่นก็คือหินเขียว ตราแห่งการประจนภัยที่เราเอาไว้แลกของได้ รวมไปถึงสะเก็ดแห่งสัญญาที่เราเอาไว้ใช้บริจาคกิลได้ แล้วก็ผลงานเหล่านี้เนี่ยเราสามารถทำซ้ำได้ไม่จำกัดนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเราขยันตีบอสโลกบ่อยๆ เราก็จะสามารถปั๊มแต้มเขียว แล้วก็สามารถปั๊มตัวสะเก็ดแห่งปัญญาไว้ส่งกิลได้นะครับ นอกจากนั้นในภารกิจรายสัปดาห์ ถ้าใครเลือก quest World Boss นะครับ เราจะสามารถได้ของรางวัลเพิ่มเติม นั่นก็คือทอง 200,000 แต้มผจญภัย 2,000 ตัวแต้มหินเขียว 1,000 แล้วก็ตัวกล่องบอสของบอสนั้นๆ เป็นกล่องม่วง เป็นกล่องระดับ 1 อีก 1 กล่องนะครับ ซึ่งไอ้เจ้ากล่องม่วงเนี่ยมันเป็นกล่องระดับสูงสุดเหมือนเราติด top damage top 3 แล้วนะทำให้เราสามารถลุ้นของรางวัลดีๆได้เยอะแยะมากมาย ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปตี World Boss กันทุกรอบทุกวันด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูบอสแบบต่อไปนั่นก็คือบอส map นะครับ การที่จะมาตีบอส map เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องค่อนข้างยากสำหรับตอนนี้ เพราะว่าบอส map แต่ละตัวค่อนข้างโหด การมาตีบอส map ส่วนใหญ่จะเป็นรูปลักษณะของมาตีกับปาร์ตี้หรือว่ามาตีกับกิลด์นะครับ ซึ่งบอสบางตัวเนี่ยอาจจะใช้คนเกิน 20 คนกว่าจะตีลงตายได้นะตอนนี้นะครับ นั่นแปลว่าถ้าเพื่อนๆอยู่ในกิลด์ที่ล่าบอสบ่อยๆ หรือว่าอยู่ในกิลด์ที่เป็น top serv ก็จะทำให้เราได้ทรัพยากรจากบอสเนี่ยเยอะขึ้น ของที่ drop จากบอสส่วนใหญ่แน่นอนนะครับ ก็จะเป็นของระดับสูง ไม่ว่าจะเป็นของสีฟ้าของสีม่วง หรือแม้แต่ของระดับสีทอง ซึ่งของที่ drop จากบอสมันก็มีจำนวนจำกัด การที่เราจะได้ส่วนแบ่งจากของ drop จากบอสก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละกิลด์ว่าจะแบ่งกันยังไง จะแบ่งให้ใครก่อน หรือว่าจะเป็นการประมูลซื้อขายภายในกิลด์แล้วมาแบ่งเพชรกันตอนหลัง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกิลด์ที่เพื่อนๆอยู่เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่ damage น้อยหรือว่าไม่ได้มีส่วนร่วมกับกิลด์นั้นๆ ไม่ได้ของแบ่งแน่นอน หรือว่าไม่มีกิลด์ที่ล่าบอสนะครับ อีกหนึ่งวิธีที่เราจะได้ของหรือว่าทรัพยากรจากการตีบอส map นั่นก็คือการเข้าร่วมนั่นเองนะครับ หลักการง่ายๆก็คือเรามาตีบอส map ตอนใกล้ตายอย่างน้อยก็คือ 30 วิก่อนบอสตายเช่นเคยคล้ายๆกับบอสโลกเลยนะ แล้วของรางวัลที่เราได้เนี่ยก็คือของรางวัลจาก Achievement หรือว่าของรางวัลจากผลงานนั่นเอง ของรางวัลผลงานจากการตีบอส map นะครับก็สามารถทำได้ไม่จำกัดเช่นกัน รวมไปถึงบอส map เนี่ยมันก็มีหลายตัวใช่ไหมครับ วันหนึ่งเราสามารถรับของรางวัลจากตัวการตีบอส map เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ของรางวัลที่ได้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับระดับของบอสนั้นๆ ยิ่งบอสระดับสูงเราก็จะได้รางวัลเยอะขึ้น ของรางวัลหลักๆที่ได้ก็คือกล่องกวาดล้างนะครับ แล้วก็แต้มผจญภัยรวมไปถึงสะเก็ดแห่งปัญญาที่ใช้บริจาคกิลนะครับ ของรางวัลในกล่องกวาดล้างที่ได้ในแต่ละระดับก็แตกต่างกันนะครับ รวมไปถึงเจ้าหินบริจาคกิลเนี่ยมันก็จะได้มากขึ้นหรือว่าน้อยลงขึ้นอยู่กับระดับความยากของบอสเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาตีบอส map นะครับอาจจะแค่มาเข้าร่วมตีเพื่อเอา achievement ก็จะได้รับของรางวัลต่อวันมากมายแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องขยันนิดนึง แต่ปัญหาเดียวของการตีบอส map นั่นก็คือขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่เพื่อนๆอยู่ บางเซิร์ฟเวอร์อาจจะไม่มีคนล่าบอสหรือว่าอาจจะล่าบอสไม่ไหว หรือว่าบางเซิร์ฟเวอร์อาจจะเดือดเกินไปนั่นก็คือถ้าไม่ใช่กิลด์ที่ครองบอส การที่เราเข้ามาร่วมตีบอสเราอาจจะโดนตีตายก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ในบอส map ก็เป็นพื้นที่ PK เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ที่เพื่อนๆอยู่แล้วนะ ว่าจะสามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ได้หรือเปล่า แต่บอกได้เลยว่าสำหรับเพื่อนๆสายฟรีสายเติมน้อยที่ขยันแล้วมีโอกาสมาตีได้ของรางวัลคุ้มค่าแน่นอนครับ ต่อไปก็เป็น monster ลือชื่อหรือว่า mini boss นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกนะครับ mini boss เนี่ยมันจะมีในหลาย ๆ map ลักษณะก็คือจะเป็นรูปโลโก้สีส้ม ๆ แบบนี้นะครับอยู่ใน map mini boss จะเกิดหลังตายทุก ๆ 10 นาที นั่นแปลว่าใน 10 นาทีถ้าเราวนตี mini boss ผมเคยทำได้ประมาณ 4 ตัวนะครับสำหรับคนขยัน หรือว่าสำหรับคนขี้เกียจก็แค่ไปปล่อย auto ยืนรอ mini boss เกิดก็ได้เช่นกัน ตัว mini boss แต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งของรางวัลที่ได้เนี่ยมันก็จะมีแตกต่างกันตามระดับเลเวลของ monster ตัวนั้นๆ อย่างเช่นตัวยอดฮิตอย่างอังกุสโตในช่วงแรกๆนะครับ ก็จะมีของที่คนหากันนั่นก็คือทักษะพละกำลังยาพลังเวทบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ การจะเก็บของรางวัลที่ drop จาก monster พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันจะคิดเป็นคะแนน เท่าที่สังเกตนะครับ คนที่ last shot หรือว่า last boss ได้เนี่ยจะได้คะแนนเยอะสุด แล้วก็มีโอกาสเก็บได้เยอะสุดนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเรามี damage ไม่ได้เยอะนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ของรางวัลที่เราจะ drop ได้จากมอนพวกนี้เนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าคนที่มี damage เยอะกว่าเขาจะ last shot ได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนที่ damage น้อยก็มีโอกาสเก็บได้เหมือนกัน แต่มันก็จะมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เราสามารถเก็บได้แน่ๆ นั่นก็คือของรางวัลจากความสำเร็จหรือว่า achievement นั่นเอง ถ้าเราเข้าไปดูในผลงานนักล่าผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็คือการกำจัด monster ลือชื่อ 1 ตัว quest ตัวนี้หรือความสำเร็จนี้เนี่ยสามารถทำซ้ำได้เรื่อยๆนะครับ ของรางวัลที่ได้ก็คือ 10,000 โก รวมไปถึงแต้มผจญภัย 10 แต้ม แล้วก็กล่องตัวนี้กล่องกวาดล้างชั้นยอด ซึ่งในกล่องกวาดล้างชั้นยอดเนี่ยมันจะสุ่มได้รางวัล 2 จาก 4 อันนี้ ของรางวัลที่ดีที่สุดในกล่องนี้นะครับก็คือหินตีบวกประดับระดับสีฟ้า ซึ่งอาจจะได้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้ระดับสีเขียว ซึ่งถึงแม้จะเป็นหินระดับสีเขียวเนี่ยก็ดีมากๆแล้วนะครับ เรายังสามารถเอาไปใช้ตีประดับในตัวเราได้ หรือแม้แต่เราจะสามารถ earn ได้นะครับ เพราะว่าเราสามารถเอาหินประดับสีเขียวไปตีสร้อยเขียว อย่างน้อยให้ตีได้ระดับสูงๆนะครับ บวก 15 ขึ้นไปก็ยังสามารถขายในตลาดได้นะ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าเราเริ่มจับเวลารู้ว่าตัวไหนเกิดก่อนเกิดหลังแล้วเนี่ย ผมเคยวิ่งได้สูงสุดประมาณ 10 นาที 4 ตัว นั่นแปลว่า 1 ชั่วโมงเนี่ยผมจะตีได้ 24-25 ตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนขยันแล้วก็วิ่งตีมอนลือชื่อ ผมเคยจับสถิติแล้วก็คือได้หินเขียวประมาณ 50-70 ก้อนเลยทีเดียวต่อ 1 ชั่วโมง ถือเป็นของรางวัลของคนขยันนะครับ ถ้าใครมีเวลาว่างก็ลองมาวิ่งดูนะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลของบอสประเภทต่างๆ รวมไปถึงเทคนิคการตีบอสแล้วก็ของรางวัลที่เราจะได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าข้อมูลในคลิปนี้มีอะไรที่ดอยให้ข้อมูลผิดไปก็สามารถคอมเมนต์แก้กันไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ